สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ย สวยมากนะครับเสื้อทีมชาติเยอรมันแต่ว่า ไม่ได้มารีวิวเสื้อแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยทำมา พิเศษเลยเพราะว่า ชื่อด้านหลังนะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับโยเกิร์ต BNK48 เพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงใครไปไม่ได้นอกจาก น้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพรสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 นั่นเองและน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทางฝั่งวงม่วงด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เหมือนเดิมนั่นแหละครับเวลาน้องไลฟ์หรือน้องมีคอนเทนต์อะไรดีๆเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมก็จะนำมา เล่าสู่กันฟังเช่นเคยนะครับด้วยความที่น้องเป็น คามิโอชิของผมผมจะนำมาพูดถึงเมื่อไหร่ก็ได้ผมจะพูดบ่อยแค่ไหนก็ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในไลฟ์ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้ามันไม่หมายถึงว่าถ้าน้องไม่ไลฟ์ ต่อ หลังจากนี้อีกเนี่ยก็จะเป็นไลฟ์ที่ล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นไลฟ์ที่ พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าน้องไลฟ์ ส่งตรงจาก ประเทศเกาหลีใต้เลยนะครับซึ่งจริงๆ ตัวของน้องโยเกิร์ตอีกเนี่ยก็เคยไลฟ์ พูดผิดโทษทีไม่ใช่ประเทศเกาหลีใต้นะครับประเทศสิงคโปร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของน้องโยเกิร์ตเนี่ย ก็ไม่ใช่แบบเป็นการไลฟ์ ที่ต่างประเทศเป็นครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้น้องก็เคยไลฟ์ที่ประเทศสิงคโปร์มาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นไปเที่ยวกับ พี่แพมนะครับอดีตสมาชิกรุ่นที่3ของวง BNK48 นะครับหลังจากนั้นก็มีไลฟ์จากประเทศเกาหลีนะครับตอนนั้นน้องไปเที่ยวกับคุณพ่อนะครับแต่ว่า รอบนี้นี่คือพิเศษจริงๆนะครับเพราะว่าน้อง วางโปรแกรมเพื่อไปประเทศนี้แบบเดี่ยวๆเลยคือบินเดี่ยวไปคนเดียวเลยนะครับเพื่อที่จะไป ดูคอนเสิร์ตนะครับที่น้องอยากดูนะครับ ที่ตอนเขามาแสดงที่เมืองไทยน้องพลาดไปน้องก็เลยตัดสินใจที่ จะไปเที่ยวที่สิงคโปร์ไปดูคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์เลยนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า ว้าวแหละว้าวมากนะครับเพราะว่าโอ้โหเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่อายุก็ไม่เท่าไหร่เองแต่ตัดสินใจแบบ จัดโปรแกรมทุกอย่างไปเองดำเนินการเองหมดเลยเพื่อไปเที่ยวต่างประเทศคนเดียวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น ก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆของเด็กสาวคนหนึ่งเลย นะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าการไปครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการที่น้องแบบพิสูจน์ตัวเองมาได้แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือตอนที่ น้องไปเที่ยวเกาหลีกับคุณพ่อเนี่ย น้องก็เป็นคนดูแลจัดการต่างๆให้คุณพ่อหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยก็ เห็นว่าน้องเติบโตและเติบโตในเส้นทางของผู้ใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์แบบและก็ปล่อยให้น้องฉายเดี่ยวได้ นะครับก็ ว้าวสุดยอดเลยนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าน้องกลับมาแล้วน้องน่าจะมาไลฟ์เล่าประสบการณ์ในการเที่ยว ครั้งนี้ให้เราได้รับชมรับฟังกันนะครับและว่า ก็ถ้าให้เดาเนี่ยแน่ๆน้องไปดูคอนเสิร์ตแหละหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหนึ่งก็คือ น้องน่าจะไปเจอกับพี่แพมแพมแพมนะครับ ที่ศึกษาต่ออยู่ที่ประเทศนี้อยู่ด้วยนะครับก็ รอดูกันนะครับรอดูว่าน้องจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาในไลฟ์ครั้งนี้เนี่ยก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ ผมว่าน้องทำให้ใครหลายๆคนรู้สึก ดีกับน้องรู้สึกภาคภูมิใจใน ตัวน้องอีก หลายเท่าเลยนะครับก็คือการที่น้องออกมาพูดว่าตอนนี้เนี่ยน้อง ทำมาหากินได้แล้วนะครับมีเงินที่ได้จากการทำงานเป็นไอดอลสามารถ เลี้ยงตัวเองได้ในระดับหนึ่งเนี่ยน้องก็รู้สึกว่า อยากที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่กลับนะครับน้องก็ตั้งเป้าไว้ว่า จะพยายามเลี้ยงข้าว คุณพ่อคุณแม่ให้ได้เดือนละครั้งนะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะทำสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างนะครับซึ่งเหตุผลก็มาจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยที่ เขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เขาก็รักลูกอยู่แล้วเป็นห่วงลูกอยู่แล้วก็เลยแบบบอกว่า ให้น้องเนี่ยเก็บเงินเอาไว้ ใช้ของตัวเองดีกว่านะครับก็ เลยเป็นเหตุผลที่ว่าน้องอาจจะเลี้ยงได้บ้างไม่เลี้ยงได้บ้างอะไรนะครับแต่ว่า สิ่งสำคัญว่าเลี้ยงได้ไม่เลี้ยงได้ไม่ได้เรื่องประเด็นเลยครับประเด็นมันอยู่ที่ว่า น้องมีจิตใจที่กตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงน้องมานะครับก็ต้องชื่นชมน้องด้วยนะครับว่า น้องเป็นเด็กดีมากๆจริงๆนะครับน้องให้เท่าที่ผมสังเกตน้องให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆนะครับน้องจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่บ่อยๆรวมถึงน้องด้วยแล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้อง ทำตัวเป็นเด็กดีมีความประพฤติดีนิสัยดีจิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นไม่เคยทำให้ ใครเดือดร้อนไม่เคยทำตัวผิดกฎระเบียบของวงให้ทุกคนต้องมาเดือดเนื้อร้อนใจเพราะน้องเนี่ยผมก็รู้สึกว่านี่ก็คือ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่น้องตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูน้องมาได้นะครับก็น่าชื่นชมน้องโยเกิร์ตมากๆนะครับกับเรื่องนี้นะครับมาที่เรื่องต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของ กีฬาแชร์บอลนะครับที่น้องพูดถึง อีกรอบนะครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้น้องก็น่าจะพูดถึงมาแล้วล่ะนะครับแต่รอบนี้น้องก็พูดถึงกันอีกรอบซึ่งผมก็มองว่า ผมว่าคือตอนนี้ที่ประกาศมามันยังไม่มีนะครับว่าจะมีกีฬาแชร์บอลอยู่ในกีฬาสีครั้งล่าสุดนี้หรือไม่นะครับแต่ ถ้าถามผมมันก็ควรจะมีนะเพราะว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่สนุกที่สุดและในตลอดที่จัดกันมา2ครั้ง นะครับคนดูสนุกน้องก็เล่นกันเป็นไม่ได้เป็นกีฬาที่ เล่นยากเกินไปแล้วโอ้โหมันมากๆเคกันลั่นกรี๊ดกันสนุกสนาน เสียงเชียร์กระหึ่ม น้องๆก็สนุกน้องๆหลายคนจนถึงทุกวันนี้ก็ยังบอกว่าอยากเล่นแชร์บอลกันอีกนะครับผมก็เลยมองว่า มันน่าจะมีแหละนะครับแล้วก็โหถ้ามีรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าสีที่น้องอยู่คือสีขาวเนี่ย แมวอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะครับน่าจะเป็นตัวเต็งเลยเพราะว่าโอ้โหรวม ตัวพีคๆไว้ทั้งนั้นนะครับพี่ฟอร์เนี่ยกัปตันทีม เคยเล่นบาสมาก่อนนะครับชูตลูกแม่นมากๆคราวที่แล้วก็เห็นกันอยู่ หรือ ซัดจังเองเนี่ยพี่ซัดจังของโยเนี่ยก็ มือตะกร้าโรงเรียนนะครับโชว์ฟอร์มดีมาทั้ง2ครั้งเลยนะครับคราวที่แล้วโยก็ประชันฝีมือกันอยู่นะครับแล้วก็ น้องโยเองก็เป็นตัวปัด มืออาชีพมากๆนะครับคราวที่แล้วก็ทำพี่ซัดจังปาดเหงื่อไปหลายรอบนะครับลุ้นกันสนุกมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้โห Dream Team ชัดๆนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆที่สีขาวจะชนะในกีฬาแชร์บอลในครั้งนี้ นะครับแล้วก็น้องก็มาพูดว่า น้องอยากให้มีกีฬาเปตองนะซึ่งผมพอฟังออกมาแล้วผมก็รู้สึกว้าวนะว่าแบบ เอ้าโยเกิร์ตเล่นเปตองเป็นด้วยเหรอด้วยความที่ผมก็เล่นเปตองมาก่อนเป็นตัวโรงเรียนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> อยากประชันฝีมือ กีฬาแข่งเปตองกับน้องสักครั้งจะเขาจะมีไหมแบบให้ member แข่งกับแฟนคลับอะไรเงี้ยน่าจะสนุก นะครับแล้วก็ นั่นแหละกีฬาสีก็มาลุ้นกันนะครับว่า น้องจะ โชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนเพราะว่าคราวที่แล้วน้องก็แจ้งเกิดมากๆมันมีอีกอันหนึ่งที่จำได้ว่าบอลน้องโดนบอลนัดหน้าแล้วก็ เจ็บอะแต่น้องก็ สู้ต่อนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่ใจสู้มากๆเลย ทีเดียวนะครับแล้วก็เรื่องทิ้งท้ายวันนี้นะครับก็ น้องก็มาย้ำก่อนจะออกจากไลฟ์แหละว่า เพลง Hurt ที่น้องร้อง cover เนี่ยมันครบรอบ1ปีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่งครบ 50,000 วิวไปเมื่อไม่นานมานี้ครับผมก็แจกแจงรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วว่าที่มาที่ไปของการที่น้องร้องเพลง Hurt เพลงนี้มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็ ยินดีกับน้องอีกครั้งนะครับรู้สึกชื่นชมน้องมากเลยที่กล้าก้าวผ่าน อุปสรรคความกลัว หรือว่าอะไรต่างๆมาได้นะครับน้องทุกคนทราบกันดีอยู่ว่าจุดเริ่มต้นของน้องกับการร้องเพลงในวง มันอาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่นักแต่น้องก็สามารถสู้จน เอาชนะผ่านมาได้กลายเป็นเด็กเกรด A ในคลาสเรียนร้องเพลงได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ชื่นชมน้องโยเกิร์ตมากๆนะครับเอ็นดูน้องมากๆจริงๆแล้วก็ สัญญาว่า จะรักมั่นไม่ใช่นั้นเพลง <laughs> สัญญาว่าจะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ